เราจะมาเรียนเรื่องสีกันนะคะ โอเคไหม อันนี้สีดำ สีเขียว สีชมพู สีขาว สีส้ม โอเค อ้าว แม่ขอสีเขียวค่ะ อันไหนสีเขียวใส่เลยค่ะ สีเขียวอยู่อันไหนนะ จับคู่ให้ถูกนะคะ สีเขียวค่ะ เอาใส่เลยค่ะ อันไหนสีเหมือนกันใส่เลยค่ะ ใส่เลยค่ะ สีเขียวค่ะ โอเค เก่งค่ะ สีขาวค่ะ สีขาวอยู่ไหนนะใส่เลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ แม่ขอสีชมพูค่ะ ชมพูอยู่ไหนนะ ชมพูอยู่ไหนนะอุ๊ยเก่งค่ะ ต่อไปสีดำเลย สีดำ good สีส้ม อยู่นั่นเหรอคะ เก่งค่ะทีนี้เราจะมาปิดฝากันนะคะแม่ขอฝาสีดำค่ะ โอ้โห ทำไมเก่งงี้คะเนี่ย ต่อไปแม่ขอสีขาวค่ะ อยู่ไหนนะ โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
Wow.
Good แม่ขอสีเขียวค่ะ อยู่ไหนนะ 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 สีเขียวเก่งค่ะ ต่อไปแม่ขอสีส้มค่ะ Good เก่งมากค่ะ ขอสีชมพูค่ะ ว้าว หมดแล้วใช่ไหมตบมือด้วยค่ะ ตบมือ เดี๋ยวเล่นใหม่ตบมือก่อนค่ะ เก่งก่อน ตบมือ สวัสดีด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย แอปเบลสิ แอปเบล แอปเบล